หน่วยที่ 2 รูปแบบของระบบเครือข่าย ครูผู้สอน นายวิจักษณ์ มหาพิบูล 2.2 เครือข่ายแบบดาว เครือข่ายแบบดาวหรือ Star เป็นการเชื่อมต่อสถานี หรือจุดต่างๆ ออกจากคอมพิวเตอร์ศูนย์กลาง หรือคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่เรียกว่าไฟล์เซิร์ฟเวอร์ แต่ละสถานีจะมีสายสัญญาณเชื่อมต่ออยู่กับส่วนกลาง ไม่มีการใช้สายสัญญาณร่วมกัน เมื่อสถานีใดเกิดความเสียหายไม่มีผลกระทบต่อสถานีอื่นๆ ปัจจุบันใช้อุปกรณ์ฮับเป็นตัวเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์แม่ข่ายหรือคอมพิวเตอร์ศูนย์กลาง ข้อดีของการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบดาว คือ ง่ายต่อการใช้บริการ เพราะมีศูนย์กลางอยู่ที่คอมพิวเตอร์แม่ข่ายอยู่เพียงเครื่องเดียว และเมื่อเกิดความเสียหายที่คอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่ง คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็จะไม่มีผลกระทบ เพราะใช้สายคนละเส้น ข้อเสียของการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบดาว คือ ต้องใช้สายสัญญาณจำนวนมาก เพราะแต่ละสถานีมีสายสัญญาณของตนเองเชื่อมต่ออยู่กับส่วนกลาง จึงเหมาะสมกับเครือข่ายระยะใกล้มากกว่าเครือข่ายระยะไกล การขยายสัญญาณก็ยุ่งยาก เพราะต้องเชื่อมต่อสายจากศูนย์กลางออกมา ถ้าศูนย์กลางเสียหาย ระบบก็จะเสียหายใช้การไม่ได้ทั้งหมด จัดทำโดย นางสาวพนัดดา จันทร์ศรี สคท 1/1 เลขที่ 19